ออเขาบอกว่าบางคนพูดนานมากเขาเริ่มพูดซ้ำๆซากๆซ้ำๆซากๆแล้ว เราอาจจะไม่สะดวกที่จะคุยกับเขาได้นานขนาดนั้นบางคนบอกว่าคุยสามชั่วโมงเนี่ยซึ่งเออทางซามาริตันจะไม่ปล่อยให้คุยนานขนาดนั้นเพราะว่าเขาจะพูดวนไปวนมากับปัญหาเดิมๆของเขา เอออาจารย์ก็จะใช้วิธีว่าเออตอนนี้เราใช้เวลาพูดกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ เราอยากจะทำบุญร่วมกันดีไหม เพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นน่ะเขาได้ซักถามเขาอาจจะมีปัญหาแล้วอาจจะรอสายของเราอยู่ เรามาทำบุญร่วมกันไหมให้คนอื่นเขาได้มีโอกาสมาพูดคุยกับ พูดคุยเพื่อที่จะระบายความในใจเหมือนที่เหมือนที่คุณทำเนี่ย แล้วก็บางครั้งฟังไปเราอาจจะไม่ต้องพูดอะไรก็ ให้ให้เขารับรู้แค่ว่าอืมเหรอ อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะอะไรเงี้ยให้รู้ว่าเรายังฟังเขาอยู่เรายังสนใจเขาอยู่เงี้ยก็โอเคแล้ว ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้ก็คือเขาเผยมาแล้วไงคะว่าเขาไม่มีใครจริงๆ เพราะฉะนั้นทางทางผู้ที่เอ่อเป็นอาสาเนี่ยก็คงจะต้องช่วยเขายังไงก็แล้วแต่ถ้าหากว่าวันหลังคุณมีปัญหาติดขัดมีเรื่องไม่สบายใจเล่าโทรมาเล่าให้เราฟังได้ตลอดเวลานะคะเราเวลาทำการของเราคือกี่โมงถึงกี่โมงเรายินดีรับฟังเรื่องของคุณนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือพร้อมอ่ะให้รู้ว่าเราพร้อมที่จะรับฟังเรื่องของคุณน่ะแล้วพยายามใช้คำพูดที่แบบนุ่มนวลกับเขาให้ไม่ใช่แสดงความรำคาญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะทำให้สบายใจขึ้นเขาสบายใจขึ้นแล้วก็รู้อยู่แล้วว่า มีคนพร้อมจะตอบปัญหาเขาพร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาเขาค่ะ